สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชม MG สี่ นะครับตัวนี้เป็นโมเดล สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ใส่เป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นล้อลาย B หนึ่งห้าเจ็ด นะครับเป็นงานไทย BW นะครับผม รันด้วยยาง Michelin Pilot Sport ห้า นะ สอง สอง ห้า สี่ ห้า สิบแปด ที่เราเห็นด้านหน้าจะเป็นรถสเปคความสูงเดิมโรงงานนะครับผม คันนี้ใส่แค่ล้อกับยางเท่านั้นนะครับยางเป็น สอง สอง ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับ แล้วก็ตัวล้อจะเป็นสเปคขอบ สิบแปด กว้าง แปดจุดห้า ออฟ สามสิบห้า นะครับ ห้ารูร้อยสิบสาม นะครับ ใส่ได้กับ ห้ารูร้อยสิบสอง และ ห้ารูร้อยสี่ ทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูว่าล้อจะล้นไหมนะครับ กับด้านหน้าก่อนเลยนะครับ สเต็ปด้านหน้าตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ พอดีซุ้ม คือล้อมันเลยมานิดนึงนะครับ แต่แต่ตัวยางมันดึงหลบเข้าไปก็อยู่ประมาณไม่เกินเซนอะครึ่งเซนนะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้าก่อนนะ ความสูงคันนี้เดิมโรงงานเดี๋ยวลองดูว่ากี่นิ้วมือสอดนะครับ โอเค ประมาณ สี่ นิ้วมือหลวมๆก็ สี่จุดห้า นิ้วมือแล้วกันนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ ทรงจะประมาณนี้ ส่วนของด้านหลังนะครับ ก็เดิมโรงงานเหมือนกันเลยนะครับ ลองดูว่ากี่นิ้วมือสอดนะครับ เหมือนด้านหลังจะเตี้ยกว่าปะตอนนี้อยู่ที่ สี่ นิ้วมือแบบขยับได้แต่ไม่ไม่ถึงกับหลวมเหมือนด้านหน้านะครับ หน้าเหมือนจะเชิดกว่าด้านหลังนะครับ สเต็ปก็ แปดจุดห้า สามห้า เหมือนกันนะครับ ล้อตัวหลังจะหุบกว่าล้อด้านหน้าชัดเจนนะครับ นิดนึงนะ ก็ครึ่งเซนนะครับ กับยาง สอง สอง สี่ ห้า ก็จะดึงหลบช่วยนะครับ fitment ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับไป ไปดูล้อดีกว่า มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อลายเขากวาง ห้า ก้านนะครับผม ห้า ก้าน วาย นะครับ แล้วก็ เป็นงานไทย BW นะครับ นี่ ตัวล้อจะเป็นรหัสเอ่อ บี หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ เป็นสี HyperBlack อ่อนนะครับผมไม่เข้มนะ เป็นสี HyperBlack มีความเหลือบนะครับ เป็นก้าน วาย ที่มีมิติด้านในเหมือน Transformer เห็นปะ เป็นโมเดลใหม่ล่าสุด ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ยางเป็น สอง สอง ห้า สี่ ห้า นะครับผมสิบแปด นะครับ เป็นยางของมิชลินนะครับ รุ่น Pilot Sport ห้า นะครับ ตัวนี้ Pilot Sport ห้า ก็จะมีความ สปอร์ตนะครับ แก้มตึงสวยนะครับ มิติโคตรดีนะครับ ขับก็ดีเลยนะครับ นี่มีร่องรีดน้ำนะครับผม แล้วก็ดอกยางเป็นลายเรียบนะครับ เป็น ดอกยางลาย in out นะครับ ไม่สามารถสลับในได้ครับ แก้มดึงสวยนะครับ แก้มตรงสวยแบบเหมือนรถเหมือนรถสนามอะ แต่แต่ performance คือนิ่มเงียบหนึบ แล้วก็ ขับแล้วรู้สึกมีความสุขอะกับยางตัวนี้นะครับ ยางก็เกือบเส้น หกพันห้าร้อย แล้วนะครับ ล้อเปล่าอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวล้อกับยางนะครับ คันนี้น่าจะจบอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการตกแต่งรถสไตล์นี้นะครับ ที่เป็น MG สี่ นะครับ ผมมีล้อหลายตัวมากๆนะครับ มีทั้งเริ่มต้นในราคางบ สองหมื่น กว่าบาทจนถึง สี่ห้าหมื่น นะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะ ได้สเต็ปไหนก็จัดได้ตามงบจบได้ตามสั่งนะครับ โอเคนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรด้านบนขวามือ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ